มาแล้วครับมาแล้วครับ ใช่ล่ะ เอา เป็นยังไงสวัสดีครับ
อันเอิ้น กันเพิ่นมาเบิ่งให้ล่ะครับพ่อ มันสิได้เสียได้จ่ายตัวใดก็จังว่าตัว ให้มันดวงให้มันช่วยเนาะนี่เนาะผมก็ได้
จักแม่นดวงจักแม่นซวยว่าติ
ครับ
พ่อว่ามันอึดเวียกไหม
บ่แม่นเฮ็ดเล่นนี่พ่อ
ทาง กว้างๆแม่เอาพ่อถาม
บ่แม่นผมเฮ็ดเล่นนี่ครับบ่แม่นผมตั้งแจ้งนี่ครับ
ฮะ ทางบักกว้างนี่แม่เอามันชี้มาทางไหนซั่นนี่
แม่บ่ว่าดอกมันเปลี่ยนได้อยู่
เจ้าก็มาเบิ่งเอาติล่ะเบิ่งแน่
แม่มึงเอาตำแห้งมาดิติลูก
เอากระตำแม่งจักแห้งบ่แห้งก็แตกกระยาแล้วนี่แม่นี่
ไม่แตกซื่อๆครับ
นี่แม่
มึงตำใส่ไฟมันบ่
นั่นแล้วบัดนี้ฟังพุ่นกับ
ไหนของเขาเจ้าของหม่องใดถือ
ของผมครับของผมมีน้อย
ได้เอิ้นประกันวะนี่แม่
แค่2,000
มันก็ได้อยู่แต่มันบ่อยากเสียเวลา
รถคันนี้มันอยู่นี่แต่ใด
แม่นครับผมจอดอยู่หันผมก็ผมไปหางมันน่ะ ผมมันเลี้ยวเบิ่งทางพุ่นน่ะนะบัดทางที่หันมามันยังแขกแล้ว ตอนนี้โอ้ย
บ่แม่นสิถือเลขออกเลขบ่เฮา
เบิ่ง
คันใดล่ะ
เบิ่งดูสร้างไก่เจ้า
ซื้อเอาครับ มันเป็นยังบุญยังคุณ
กู46ก็งาม46ก็งาม
เอามื้อเช้าผมก็แก้เลขตัวนี้เนาะพ่อเนาะแก้แล้วจังได
นี่ เอาเว้ากันเรื่องเลขแม่เว้ากัน เว้าแล้วๆ เพิ่นใบหวยนะถามว่าเพิ่นได้ฝันดีตัวใดฝันเรื่องรถเรื่องนั้นเรื่องนี้ เอาไปมาเพิ่นสิว่าสิเอารถไปเก็บก่อนพ่อพะนะ
ครับ
ถอยปังอยู่ในคลิปเด้สิลงไปจักหน่อยนี่
เอาลงไปสักวันพ่อหาเขาเจ้าซื้อ
โอ้
โอ้ยเนาะมัน
เบิ่งนี่
นี่ว่าคืนยากทำนี่มื้ออื่นก็สิลงไปกรุงเทพไปหาพ่ออยู่กรุงเทพมาบ้านนั่นนี่
เอานี่ประกันก็มาแล้วนี่เห็นบ่นี่
38ก็ต้องเป็น37ประกันชั้นใด ลูก
อัน นี่แม่นครับ
เออ <laughs> เย็นโคโม่ไว้นี่ล่ะ
อันใช่แล้วเนาะครับนี่เฮ็ดเอกสารเนาะ
ของแม่สั้นหนึ่งอยู่ของหลาสั้นใด
ของผมก็สิชั้นหนึ่งคือกัน
หนึ่ง
เอาสั้นหนึ่งมันง่ายอยู่ดอก
วันอยู่สันดาดฟ้าพุ่น
บ่ชั้นหนึ่งก็ <laughs> พุ่นอยู่ชั้นหาพุ่น
ฮะ นั่งลาดสันหา
ไปเพิ่นเฮ็ดเอกสารเนาะครับ
โอ้ย
มาคำ
อยู่ดีบ่มักดีเนาะ
คำคุณเนาะ
ฮะ
ได้มาหันอ้วนมาหันนี่ก็ออกนี่หันอ้วนนี่ออกนี่เด้อแม่ยานางเอ้ยเจ้าจะเตรียมกินรถ คนละมากลากมา
ได้ล่ะ
วันที่เกิดเหตุ
นี่บันทึกสัญญาแล้วกับประกันบัดนี้
เอาไปที่เขาไปยังก่อนลูก
เอาไปที่เขาไฟแนนซ์ครับผมมันมาทุ่มใช้เลขตัวนี้นะ
ถามด้วย
มันวันที่17เนาะครับเนาะ
ก็บ่เก็บแน่สักจึกนี่ เอานะหาแนวมาเซ็ตในเพียง โต
เอาปันมาเป็นที่ท่านใจเงินเบิดอยู่สูง
เอาไปที่เขาไปเรียน
เอาไปของไฟแนนซ์พะนะ
เดี๋ยวขานั่งลาดสองขาท่านได้ใจเพิ่นอยู่นั่น
ไม่ได้จากม่วงเอาเดี๋ยวผม
เอาไปที่เขาไปเรียน
ไปส่งไป
เออกินได้ตัวเนาะ
เอาไม่มันบ่มีเวลานี่บ่
เวียกมีให้เฮ็ดบ่เฮ็ด อึดเวียก
อันของเขามีประกันกับบริษัทใดครับ
อ่านอีหยังก่อนนะ อีลาประกันอีหยังก็ลูกของแม่อีหยังก็
มีหน้าตารางกรมธรรม์บ่
ฮะ PMQ PMQ ไม่อัน
เพราะที่ชื่อมันเป็นบริษัทโบรกเกอร์เลยครับ
เอิ้นเต็มเต็มแม่ลูกเอิ้นเต็มเต็มของหยังก่อนมันมีซองมันอยู่
มันบ่แม่นบริษัทนี้ เอาซ่องมาเบิ่งแหน่ผมสิได้แนะนำการซ่อมถูกไหมครับบ่เป็นหยังเด้
บ่แม่นเอาเข้าศูนย์15มื้อบ่ไหวเด้
โอ้ยครับทีเดียวเป็นหยังครับทีเดียวละ
15มื้อพ่อบ่เข้าเด้แอ๊ดดี คัน15มื้อ
โอ้ยไฟไทยซื้อเขาบ่โดนเพราะนั้นพ่อ
รถแล่นซุมื้อเนาะ
บ่ได้เฮ็ดสีน่ะนะ เวลาประมาณเที่ยงนี่เนาะครับ
ของแอ๊ดดีนี่จัก2เดือนพอดี
เที่ยง 50
บ่ต้องออกมาง่ายดอกมันขี้ดุ
ดู
มันจั่งบ่ไปไส
เออประมาณนี้ มันประมาณเที่ยงบ่าย47นี่บ่ายโมงครึ่ง
ไล่ๆมันจะสิหยัง
อันบาวันเที่ยงหรอเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นครับ
ที่โดน
ไอ้น้องหยังก่อน
บ้านแพงครับ
เอาแม่พร เจ้าสิเอานำลูกหลายปานใดนี่
โอ้ยอย่าว่าไปทางนั้นต่อพ่อจะได้ก็ออมกันไว้เสียก่อนนั่นต่อจะได้มันก็
ตอนนี้มันก็เสาเวทีเขาไปแดงอยู่ มาถ่ายให้แต่เวทีแม่ก็ถ้าได้จ่ายเงินเพิ่น
<laughs> จะได้มันก็ได้ผิดไปแล้วนะครับ
โอ
แล้วอยู่
้
จะได้มันก็ได้เพราะนั่นแหละเรื่องที่เกิด
โอ้
แต่เวทีแม่ก็เซ็นมาได้ลูก
ลดโทษครึ่งหนึ่งติ ฮะ
อะไรครับ
เอาวิธีกับ
แม่นครับลดโทษให้นะครับเพราะว่าจะได้ก็รับแล้วล่ะครับ
คือว่าแม่มีเงินบ่ดิ
โอ
รับ้โทษแล้วล่ะ
แอดดี้
ครับผม
ทุ่มเลขกันได้น้องไปเอาเวทีเขาไปนั่น
สาธุปู่เอ้ยถือเองแม่ก็ไข่เนาะ
โอ้ยอย่าบอกว่าถูกเถาะสัตว์บ่ซื้อ
เอาก็บ่ได้ถือบ่ได้ซื้อใต้ดินเขาซื้อลอตเตอรี่เขาบ่ได้วางดอก
ติ
ครับ
ใต้ดินนั่น
เออ
ซื้อห้องซื้อห้อง
ข่อยวางให้ปู่ข่อยอันบอกอันซอยข่อยซื้อถือลอตเตอรี่คนได้เดียวเนี่ยมันจังสิได้เบิดซุแนวซุอย่างตัว
ครับแม่นอยู่
สาธุสาธุ
ถือใต้ดินถ้าว่าสิพ่อยาตากันนะลูกเนาะ
ครับโอ้ยผมก็หวังจังซั่นล่ะครับอันนี้แม่ก็โทรมาแล้วอัน
ถือใต้ดินบ่ได้ยาตากันเด้
ลูกเอ้ยมีเงินบ่พอนะมาซอยแม่ได้ดอกธกสเขาไรแล้วที่มันว่า พอดีเมื่อคืนได้มาไล่อันเขาเจ้าให้มาก็ได้สิได้ไปซอยแม่นั่นล่ะ
โอ้
แอดแอดดี้
บัดนี้ก็ได้อีกนี่บัดนี้มื้อนี้ก็ได้อันตามมานี่อีกแล้วมันกูช่วยให้มันกูดวงเนาะว่าซั่นดอก
แอดดี้
เมื่อคืนนี่กูเต้นจนว่ากูเมื่อยแอแลแม่กูดีใจไหมล่ะ
ใครอยู่ตัวใดแต่ว่าพ่อนี่นะ
พ่อยังครับ
ได้อยู่บ่ พ่อมีแต่เสียอย่างเดียวเด้
ชื่อเต็มๆที่บ้างใด
โอ้ยเราบอกสิค่อยได้มาล่ะครับผม
มันTQM ไหมครับ TQM เป็นโบรกเกอร์
TQM
ที่คือมันเป็นโบรกเกอร์ครับ
บอกไปแต่ขืนบะหมี่ให้น้องฮัลโหล
อยากจะฮู้บริษัทประกันไหมครับจะได้แนะนำถูก
เลขที่บัตรประชาชน
เราโทรมาแล้ว
ขอบ่มีหน้าตารางกรมธรรม์บ่อยู่ทางหน้าเฮา
ฮัลโหล
ก็ไปเอาคู่มือมาติตารางกรมธรรม์อยู่หั่นน่ะ
ปกติมันจะมีตารางกรมธรรม์นะครับมันอยู่
อะไรนะคะ อ๋อแยกย้ายแล้วค่ะแยกย้ายแล้วส่วนหนึ่ง ใช่ค่ะ
นี่มันบ่นี่ฉบับที่นี่
สรุปแล้วยอมรับสารภาพแม่นบ่นี่
ยอมรับสารภาพแล้วครับ
ว่า
ว่าจังไหนก็ได้ผิดไปแล้วครับ
เดี๋ยวให้มาอีกล็อตนี้ก่อนเดี๋ยว
หนีบ่มุมก้มบ่เวทหรอกครับ
โอ
แต่ว่าก็รับ้เอาน้อมรับเอาคุเดียวนะครับมันพอสิบายจังไหนก็ได้
เดี๋ยวส่งให้
ลูกก็ผิดไปแล้ว
โอ้ได้
บัดนี้ค่าเสียหายก็สิไปจำเวทีพ่อมาจ่ายพ่อมัน
<laughs> เอาไปที่เขาเทไฟแนนซ์
ไปเอาเวทีเขาไฟแนนซ์ โอ
เอาไฟแนนซ์มาจ่ายไปจังซั่นนะพ่อ
้
ค่ะขอบคุณค่ะ
บาดไอ้นี่เว้ย
ดีมากเลยดีมาก
เกิดมา
เนื้อมันในมัน
ประเภทหยังนี่คือครับ
เอาประเภทรถยนต์ต้อง
โอ้รถยนต์นี่เนาะโอ้นี่แม่นแม่นนั่นนี่เนาะ
ว่าข้างเด้
เวทีได้หรอ
ประเภทรถยนต์
รถจักรยานยนต์ซั่นเหรอ
มันเป็นรถ
ฮะ
เออรถยนต์
เดี๋ยว
รถยนต์รถยนต์ครับรถยนต์
<laughs> รถยนต์
<coughs>
XL เนาะครับครับ
จังไรก็จะปรับไม่ใช่โทษต่อพ่อจังไดลูกก็สิ
อันนี้โทรศัพท์แม่โทรศัพท์แม่ต้น
อันไหนดอกไฟไทยซื่อๆดอกพ่อ
แล้วจนได้เรียกประกันด่วนเนาะ
ถ้าเขา
วันอนุญาต
โอเคโทรมาได้โทรมาได้ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
วันที่โอ้เนาะ
ครับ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 ผม
วันอนุญาตวันที่8
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเป็นต้น
แทนที่จะเอาเวลาไปคุยกับธนาคาร
กินเอ็มหน่อยเนี่ย
ก็เลยได้มาคุยกับประกันซ้ำ
กินเอ็มหน่อย
ผู้ออกใบขับขี่
จังหวัดเลยชื่อจังหวัดเลย
จังหวัดขอนแก่น
เห็น
อะไรนี่แหละ
กินเอ็มหน่อยแล้วกินน้ำเปล่าอะไร
แม่เอาซอง ประกันไว้ไหนเนาะอยู่ในบ้านนี่แหละ
โอ้อยู่จำแจ๊บอยู่
เอาวางได้ค่าเสียหายเอา หมูน้อยสองตัว แล้วเลยบ่
อันนี้มันเป็นน้ำเปล่าเลย
ไอ้พร
กรุงเทพประกันภัยไหม ประมาณนี้แหละ
โอ้ยสมาปรับลูกหลายตัวกว่า
อันซื้อเป็นหยังกับคุณสิริน
เป็นลูกชายครับ
เป็นลูกชายใช่ไหมเป็นบุตรความสำคัญ
โอ้
มากินข้าว
คุณศิรินนี่เป็นแม่โตติ
กิริยานี่เป็นแม่ครับผู้ให้
สียา
โอ้
กำเนิดเกิดฐานลูกมา
ยี่ห้อรถ โตโยต้าทะเบียนเรา
โอ้บัตรนะใบขับขี่ส่งผม
อันซ่อนแม่
โตโยต้า
อันห้องเครื่องกระจายลูกมันหอดย่ามนี่มัน
บ ลนี่เนาะ
ที่นี่เรียกทะเบียน
เมื่อนั้นแม่ลูกมือเขากินอัน
บล 3846กาฬสินธุ์
มือเขากินอัน กระเพาะปลาแม่
กาฬสินธุ์
ครับ
อันนี้คุยกันกับประกันซื่อๆเด้อนี่
ครับผม
แต่ว่ามื้อแลงขึ้นเรือนพยาบาล
กินน้ำเย็นอีกทีพ่อ
โอเค
ถอยรถแต่ไม่ทันระวังรถคู่ดี
เจอกัน เจอกันเจอกันโอเคโอเค โอ้ยถือว่าบรรยากาศมื้อนี้ครับเอาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ อยู่ดีๆก็ถอยรถมานะครับ จน ได้เรียกประกัน นะครับ แตกเสียหายเลย แก้วเลย หลักฐานรถพยาบาลครับ นี่ก็รถแอ๊ดดี โอ้ ไป <coughs> อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อถ้าไม่ประมาท อันนี้ถือว่าเป็นความสับเพร่าครับ นี่เอิ้นว่าความ สับเพร่าถือว่า นะครับให้พี่น้องได้ช่วย วิจารณญาณนะครับใส่ยวดยานพาหนะให้ระมัดระวังเอาครับเอา คุณพี่น้อง FC แฟนคลับที่เข้ามาชมในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณ แรงเชียร์แรงใจขอบคุณ นะครับพี่น้องที่ติดตาม เดี๋ยวให้ประกันเคลียร์ข้างทางพุ่นให้เรียบร้อยครับ เอาฝาก พี่น้องมีหลักแฟนเพลงแฟนหมอลำ ครับจังใดก็ ถือว่า อุบัติเหตุครับบ่เว้าหยังไรถือว่า ความผิดพลาด แล้วก็ ใน ขั้นตอนต่อไปก็ นะครับฝากพี่น้องที่ใช้ยวดยานพาหนะ ก็ระมัดระวังเอาครับต่อไปก็ ครับถ้าเสียหายมามันก็บ่คุ้ม เสียวันเวลา เสียเงินเสียทองเสียหลายอย่างครับเอา ให้กำลังใจกันครับ สำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official คลิปนี้ก็คงเสียวซ้ำนี้ครับคลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ